วันนี้หน้างานอยู่ที่อำเภอเขาค้อนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ลูกค้านะครับใช้เป็นน้ำบาดาล
สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks เราเดินทางกันมาที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ สถานที่ติดตั้งในวันนี้เป็นบ้านที่อยู่บนเนินเขา วิวสวยและอากาศดี เราเลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันครับ วันนี้เราติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตรจำนวน สอง ใบ พร้อมทั้งระบบ ยู วี สามสิบ วัตต์ โดยบ้านของลูกค้านั้นมีผู้ป่วยโรคผิวหนังและเม็ดเลือดขาว ทางเราจึงให้คำปรึกษาและแนะนำในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าให้ดีที่สุดครับ
วันนี้หน้างานอยู่ที่อำเภอเขาค้อนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ลูกค้านะครับใช้เป็นน้ำบาดาล นะครับ สูบขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเก็บเข้าถัง นะครับ พอเก็บเข้าถังขนาด สองพัน ลิตร สองใบนะครับ ก็จะใช้ปั๊มนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มนะครับ จากปั๊มก็ จะมาอัดเข้าถังกรองน้ำใช้นะครับ วางท่อ พี วี ซี นะครับ อยู่ ใต้ดินนะครับจากปั๊มก็จะมาเข้าท่อน้ำเข้านะครับ เส้นนี้นะครับ แล้วก็จะมาเข้าถังกรองน้ำใช้นะครับ
ถังกรองน้ำใช้ขนาด ห้าสิบ ลิตรจำนวน สอง ใบ ถังใบที่ หนึ่ง บรรจุสารกรองคาร์บอนและสารกรองแมงกานีส ซึ่งทำหน้าที่ดักจับตะกอน สารแขวนลอย สี กลิ่น คลอรีน สารปนเปื้อน และสารเคมี ถังใบที่ สอง บรรจุสารกรองเรซิน ซึ่งช่วยลดความกระด้างของน้ำ แคลเซียม คราบขาว และคราบหินปูน
แล้วก็ เป็นชุด ยู วี ขนาด สามสิบ วัตต์นะครับ เอาไว้สำหรับ กรองน้ำใช้นะครับ พอดีที่บ้าน อาจจะลูกค้าอาจจะมีผู้ป่วยอยู่นะครับ ก็เลยใช้ ยู วี ในการฆ่าเชื้อนะครับ
ทางเรายินดีให้คำปรึกษาและแนะนำในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าในทุกรูปแบบเลยครับ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ พรีเมียมดริงก์สโตร์ ดอท คอม ช็อปเลย